เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี75คนก็ชอบเราไปแล้ว73แป๊บหนึ่งนะส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุพา อยู่ที่นี่ก็ล่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะจะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจถามว่าเรียนเก่งไหมหือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้เอาแค่จบไม่ต้องคิดว่าต้องทำงานหาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ไข่นะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หยิบผิดซองแล้วมั้งเนี่ย